วันนี้ <coughs> ตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสี่ปีมะโรง ทางจันทรคติ ทางสุริยคติตรงกับวันที่ห้า เมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบสอง วันนี้จะมาแยกธรรมบางอย่าง มาแยกหมวดธรรมอธิบายเฉพาะ ที่เราข้ามพ้นไป รู้ไม่ทัน รู้ไม่ถึง รู้ไม่ได้ มรรคองค์ที่สอง ที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ว่า สัมมา สังกัปโป คือรู้จัก การดำริหรือคิดชอบ คือคิดในการในการออกจากกาม คิดในการที่ ไม่คิดเบียดเบียน ตนเองและผู้อื่น คิดไม่พยาบาทปองร้ายผู้อื่น ตรงนี้แหละ ตรงที่คิดไม่เบียดเบียน ตนเอง และผู้อื่น มันมองไม่เห็น ที่ตนเบียดเบียนตนผู้อื่นอยู่นั่นมองไม่เห็น ว่าเราเบียดเบียนเขา ความจริงนั้นเพียงความคิดก็ผิดแล้ว ไม่ต้องถึง การกระทำออกไปโดยกายโดยวาจา ถ้าได้กระทำออกไป แสดงออกไปทางกายและวาจาแล้วก็เป็นการผิดศีลแล้ว ไม่ข้อหนึ่งก็ข้อใด ทีนี้มันรู้ไม่ถึง มันรู้ไม่ได้ หรือไม่รู้ มันโมหะนี่มันตัวนี้มันครอบงำอยู่ ลึกลึกมาก พระพุทธเจ้า ความระมัดระวัง ที่บัญญัติอะไรลงไป คือบัญญัติตั้งแต่ข้างภายในออกมานอก คือให้อยู่ที่จิต เพราะจิตเป็นใหญ่จิตเป็นนายจิตเป็นเจ้า การจะกระทำอะไรจิตเป็นบาปอกุศลก็ตาม เป็นบุญกุศลก็ตาม มันอยู่ที่จิต สำหรับบางผู้บางองค์หรือพระ ที่มีความเข้าใจรู้ นี่จะชี้เห็นคือตัวนี้แหละ ตัวในการดำริไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เรามันมี เบียดเบียนตนเอง คือเมื่อ ไปกระทบกับผู้อื่น เมื่อผู้อื่นไม่เอาด้วย มันก็สะท้อนกลับมาหาตน พอมากระทบตนตนก็เดือดร้อน ไม่สบายใจ เกิดขึ้น นั่น ทีนี้เมื่อรู้ขึ้นอ๋อ มันผิด นั่นแหละ ปัญญาละ ไม่ใช่ เชื่อคำพูดออกไปแล้วรู้ว่าผิด ไม่ใช่ เกิดความรู้ขึ้นมาในตนเองด้วยใจของตนเอง ว่านั่นมันผิด ก็ มันก็แก้ไขได้ เพราะมันสิ่งเล็กน้อย ถ้าเป็นสิ่ง ดำริผิดในสิ่งที่ใหญ่ จนถึงกับไปเบียดเบียนเขา โดยกายโดยวาจาจนผู้อื่นเดือดร้อน เป็นแต่เพียงวาจาไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ ถ้าถึงกายด้วยแล้วก็ต้องเดือดร้อนมากแน่ ที่ว่า ธรรมะนี้รู้ด้วยตนเอง รู้เฉพาะตน นี่แหละอันนี้ เมื่อรู้ได้เองแล้วนั่นแหละเรียกว่าปัญญา เราผู้ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะ อย่าได้ดีใจคิดฮึกเหิมว่ารู้แล้วเป็นอันขาด รู้จากการจำได้ไม่เรียกว่ารู้ เป็นเพียงสัญญา ไม่ใช่ปัญญา ของพระพุทธเจ้า ที่สั่งสอน ปัญญาของพระเจ้า รู้จักใจของเอง ใจที่จะรู้ ความเป็นจริงที่ลึกที่ละเอียด มันเกิดจากความสงบของจิต จิตถึงที่สงบ ไม่มีอารมณ์ใด มันขึ้น มาพร้อมกับสติรับรู้ สติรับรู้กับจิต เมื่อรู้แล้ว ว่าสิ่งนี้ผิดสิ่งนี้ถูก นั่นแหละเป็นปัญญา ปัญญาชนิดนี้เรียกว่าปัญญาญาณ แล้วก็วิชาของพระเจ้าเป็นวิชาที่รู้ด้วยปัญญาของญาณ ให้รู้ ที่จำได้ไหมรู้นี่มันเป็นพวก พหุสูตร ที่ได้ยินได้ฟังมากจดจำได้มาก มันเป็นปัญญาทางโลกโลกเอาใจเป็นแค่นี้ โลกจะรู้อย่าง ธรรมะของพระเจ้ารู้ด้วยญาณนั้นไม่มีหรอก ไม่มีที่ไหน ไม่มีชาติไหน ไม่มี นี่ตรงนี้ก็เหมือนกัน มันตามความคิดของคน ที่ปฏิบัติธรรม มันไม่ไปข้างหน้า หรือไม่รู้ว่ามันไปข้างหน้าหรือไม่ ไม่รู้ว่ามันหยุดหรือมันถอยหลังก็ไม่รู้ ที่เรียกว่าโมหะโมหะก็คือความรู้อย่างนั้น ที่รู้ไม่รู้ว่าตน ปฏิบัติธรรมถึงธรรมหมวดไหนอยู่หมวดไหน ไม่รู้ เนี่ยมันโมหะทั้งนั้นแหละ เกิดจากความดำรินี่แหละ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นกิเลส ไม่ใช่อื่นไกล มาจากกามคุณทั้งห้านั่นแหละ จากประตูทั้งหกนั่นแหละ ประตูทั้งห้าทั้งหกนั่นแหละ ประตูใจจะเป็นประตูสำคัญที่สุด ถ้าเรารู้จักระมัดระวังอันนี้ได้เรื่องใจ ก็สติปัฏฐานสี่ก็เอามาใช้ที่ให้มันถูก เพียรสี่ก็เอามาใช้ให้มันถูก สังวรประธานปหานประธานภาวนาประธาน อนุรักษณาประธานเพียร เมื่อรักษาจิตดีอยู่ มันก็ระมัดระวังดีแหละ ถ้ารักษาจิตไม่ดี ความระมัดระวัง ไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นในสันดาน มัน คนต้องขึ้นแน่ เพราะรักษาจิตไม่ดี เมื่อหลวงพ่อปฏิบัติอยู่หลวงพ่อก็ยืนยันกับพระเถระผู้ใหญ่ว่า ผมไม่เอาอะไรมาก รักษาจิตอย่างเดียว ท่านฟังคำนี้ก็แล้วก็ท่านก็ว่า ไม่มีใครเคยพูดคำนี้ หลวงพ่อก็ตอบว่าเพราะอะไรอะไรมัน เป็นไปทางดีหรือทางชั่วก็ตามมันอยู่ที่จิตทั้งนั้น ถ้าเรารู้จักรักษาจิตของเราให้ดีแล้ว แน่นอนที่สุดมันจะไปทางชั่วไม่ได้การที่ไปทางชั่วไม่ได้ก็ด้วยสติ สตินี่สำคัญกว่าอะไรหมด เป็นธรรมที่คุ้มครองโลกเรา จิตมันคุ้มครองได้ก็เพราะสตินี่ ฉะนั้นในการปฏิบัติธรรม คนต้องมีสติดี จึง จะปฏิบัติได้ สติบับปั๊มปั๊มเผลอเผลอหรือวิ หรือสติวิปลาสปฏิบัติไม่ได้ ไม่มีอะไรควบคุม การควบคุมจิตสติ เป็นผู้ควบคุมจิตและรู้คู่กับจิต อยู่ตลอดเวลา เมื่อสติระลึกอะไรได้ปัญญามันก็อยู่ ตรงนั้นแหละ มันก็รู้อ๋อ นี่ผิดนี่ถูกเป็นอย่างไร เนี่ยเรา หลักของธรรมพระพยา ต้องเอามาใช้ตลอดนั่นแหละ ไม่ใช่ท่องไว้ตอบข้อสอบ หรือจำได้เพื่อตอบข้อสอบเพราะไม่มีข้อสอบ และที่นี่ก็ไม่มีสอบอารมณ์ ว่าได้ทำขั้นไหนขั้นไหน ไม่ต้องสอบ เมื่อใคร สามารถเข้าถึงธรรม เอาละ ก็ค่อยคอยดูเองแหละ ว่ามันเป็นยังไง เอาหลวงพ่อจะรู้ได้ไหม มันรู้เองอะ ใครเข้าถึงถึงขั้นนั้น ที่ทำสัมปยุตลงได้ และก็จะพบหลวงพ่อ ตรงนั้นน่ะ ตรงนี้ญาณขั้นนี้ขั้นที่ ทำสัมปยุตนี่ สามารถ ผู้ที่มีคุณธรรมสูงแล้ว รับได้ตลอดเวลา และตรงนี้แหละพูดกันได้ด้วย เตือนกันได้ด้วย ครูอาจารย์เตือนศิษย์ได้ด้วย รู้และรู้ด้วยว่าติดติดอะไร การรู้ว่าติดอะไรก็แก้ไข ตรงนั้นแหละ พอที่ พบมาแล้วที่ติดก็ไม่ติดตรงไหนติด ตัวกลัวตาย ตัวนี้ โดยมากก็ถอยตรงนี้ทั้งนั้นเพราะ ธรรมที่สัมปยุตนั้นมันบดบีบคั้น บีบคั้นทั้งกายและทั้งจิต อย่างแสนสาหัส คือ ความรู้สึกตอนนั้นก็ว่า คนที่ตายมีลักษณะอย่างนี้เอง รู้ถึงว่าอ๋อ ที่คนมันจะตายเป็นอย่างนี้ คือมันหมดจิตใจทุกสิ่งทุกอย่างมัน เหมือนอะไรทับอยู่กดอยู่ เหลียวไปทางไหนมองไปทางไหนไม่มีอะไรที่เป็นที่พึ่งที่ยึดได้ แต่นี้ ไอ้จิตที่กลัวตายนะมันมันเป็นติดอยู่ในสันดานเราอยู่แล้ว เพราะเราทุกคนมันติดสักกายะทิฏฐิ ความเห็นว่าขันธ์หน้านี้เป็นตัวเราเป็นตัวตนของเรา มันติดอยู่ ทีนี้ไม่มีใครที่จะอยากตาย นอกจากพระอริยะเท่านั้นท่านอยากตาย ท่านไม่เสียดายชีวิตที่จะตายไป มันจะได้ เลิกไม่ต้องมาวนเวียน ไม่ต้องมายุ่งกับโลก ตรงนี้อ่ะ ทีนี้เราต้องอุดรู ทุกๆอย่าง มานะ ทิฏฐิ ตัวสำคัญ มานะนั้นต้องพยายามเอาออก ที่สุดเลย เพราะเป็นธรรมท่าน ไอ้ธรรมตัวนี้ กิเลสตัวนี้ มันจะว่ามันใหญ่แล้วแต่มันใหญ่ด้วยลึกด้วย เรารู้ทางมันยาก เป็นนิสัยของคนโอ้อวด ตกเป็นมานะทั้งเต็มตัวผู้เก่งผู้ดีผู้วิเศษ อันตัวมานะนะ เราดีกว่าเขา โดยมากมันดีกว่าเขาทั้งนั้นแหละ ไอ้เสมอเขานั่นไม่ค่อยมีหรอก มีมีบ้าง แต่ไอ้ต่ำกว่าเขานั่นไม่มีใครมีนอกจากบางคนประชด เราไม่เลวกว่าเขา ประชดมี แต่ความจริงนั่นที่ต่ำกว่าเขามันก็มี เป็นต่ำด้วย ในฐานะในความรู้ในอะไรต่างๆมันย่อมต่ำเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่ไปตีตัวว่าต่ำกว่าเขา หรือว่าเสมอเขา หรือว่า ดีกว่าเขา ทั้งหมด ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้น คนเราในโลกทำอะไรก็อยากได้ดีอยากมีชื่อมีเสียง ว่าดีกว่าผู้อื่น เพราะคนมันยังติดโลกธรรมอยู่ ลาภและยศสรรเสริญสุข ไอ้เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์มันไม่มีใครต้องการแต่มันก็อยู่ด้วยกัน ผู้ที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อพระนิพพาน จะต้องเลิกสลัด ตั้งแต่ต้นนี่แหละตั้งแต่ผู้ปฏิบัติอยู่นี่แหละเรื่องโลกธรรม อย่าได้เอามาเป็นอันขาดเอามาเมื่อไหร่ดีกว่าเขาเมื่อนั้น ครั้นี้คือว่า ทำไมถึงดีกว่าเขาเพราะมันมีเรา มีเรามันเป็นอะไร มันมีเรามันก็มีเขา เมื่อมีเรามีเขาเดียวตัวอะไร ก็ติดอัตตาธิปไตย ถือตัวตนเป็นใหญ่ ต้องทำลายให้หมด พยายามที่จะมีความ ตรึกตรอง ดูร่างกายของเรามันมีอะไรก็แยกมันให้ออก ที่มันประกอบมาเป็นรูปของเราขึ้นอยู่นี่ เป็นของวิบาก กุศลกรรมให้มาเกิดเป็นมนุษย์ จึงมีรูปอยู่อย่างนี้มีขันธ์ห้า ถ้ามันประกอบกันด้วยอะไร พระพุทธเจ้าก็แยกแยะไว้หมดแล้ว ทุกส่วนของร่างกายสามสิบสองอย่าง นี่เราจะต้องมองให้เห็นสิ่งเหล่านั้นด้วย เป็นความเห็น ทางความคิดความเห็น ความคำสั่งสอนของพระองค์มันมีอยู่ทั้งหมด เป็นที่ว่า อย่ามองออกไปข้างนอกคืออย่ามองผู้อื่นนั่นเอง ให้มองเข้าข้างในคือมองตัวเรา เลยมากมันมองผู้อื่น มันจึงจะยุ่ง พอมองผู้อื่นเมื่อไร ความเป็นมนุษย์หมดไปเสียแล้วมาเป็นคนเสียเลย เป็นตัวยุ่งไป เอาละ เราต้องยอมรับความเป็นจริงตามธรรมชาติว่า ไม่มีตัวตน ที่เรายึดถือกันนี่มันเป็นสมมุติของโลก โลกเขาสมมุติไว้ ทีนี้คนมันหลงโลกจึงติดสมมุติ เพราะคิดว่า โลกโลกิยานี้เป็นความสุขของตน ถ้าใครมีเงินมีทรัพย์สินเงินทองดีผู้นั้นก็สุขสบาย ไม่จริงนะไม่จริงแน่ เพราะว่าความมั่งมีนั้น ยิ่งมีมาก ยิ่งทุกข์มาก ทุกข์อะไร คือลืม ว่าตนมีทรัพย์สินมากนั้น ตัวจะตาย ตัวตัวเองจะตาย ทรัพย์สินจะกระจัดกระจายไป หรือลูกหลานเหลนจะผลาญหมด คิดไป คือ คิดว่า ไฟมันจะไหม้บ้าน บ้านช่องคฤหาสน์ เป็นขี้เถ้าไปหมด คิดอีก โจรจะจี้แบบปล้นคิดอีก มันจิปาถะ ตกลงผู้ที่มั่งมีมากๆมันนอนไม่หลับกลางคืน นอนไม่หลับและกินไม่ค่อยจะได้ ก็จะได้ยังไงล่ะ วันหนึ่งไม่รู้หิวกี่ครั้ง พอหิวก็ ไอ้หนูเอ้ยเอาไอ้นั่นมาที เอาไอ้นี่มาที มาถึงก็ กินกินดื่มดื่ม มันตันแน่นอยู่ในท้องตลอดเวลา แล้วมัน จะเอาเวลาหิวที่ไหนมา อืมทุกอีกไม่สบายไม่รู้เป็นยังไง กินไม่ค่อยได้ มันกินไว้เต็มแล้ว ทันที ไม่ใช่เออไม่ใช่กินไม่ได้ นี่ที่ปาฐะที่เป็นทุกข์ เป็นทุกข์คือลืมไปว่า เรา ตายไปไม่ได้เอาอะไรไปเลย ไม่มี บุญกับบาปเท่านั้น ที่จะไปกับเรา ที่เราสร้างไว้ เอาอะไรไม่ได้ แต่จะคิดให้ตกตรงนี้มันคิดไม่ตก ที่จะออกตรงนี้ออกไม่ตก แต่ไอ้ใจก็อยากจะไปถึงพระนิพพาน ก็เรายังออกวัตถุกามไม่ได้มันจะไปกับอะไร ขนาดที่ออกจากวัตถุกามจากบ้านจากช่อง จากสามีภริยา บิดามารดาลูกหลานเหลนมาแล้ว มาบวชมาเรียนมาปฏิบัติ มันก็ยังออกไม่ได้ เพราะมันติดอยู่ที่สกายะนี่แหละ มันยังไม่ยอม จำไว้เลยว่า ถ้าหากว่าเราอยู่กัน แล้วเราเป็นผู้ยอมทุกอย่าง ยอมทั้งนั้น เรียกว่า เป็นผู้ไม่สู้ผู้อื่น เป็นผู้แพ้ผู้อื่น แต่เราเป็นผู้ชนะ เราชนะในด้านกิเลส เราแพ้การ ข่มเหงของผู้อื่นก็จริง แต่เราชนะในด้านกิเลส ที่เราไม่ต่อสู้ เราไม่ขัดแย้ง เราชนะ คราวนี้ ความสะอาด ที่จะไปนิพพานไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องขับสีฉวีวรรณ ร่างกายทุกส่วนทุกแห่งให้มันสะอาดหมดจด แล้วก็เข้านิพพานได้ไม่ได้ทั้งสิ้น มันต้องสะอาดตั้งแต่ข้างในนั่นแหละ ตั้งแต่จิตของเรานั่นแหละ จิตต้องสะอาดมาก่อน สะอาดที่สุดไม่มีฝุ่นละอองธุลี หรือตะกอนในจิต มันจึงจะไปนิพพานได้ ทีนี้การที่จะไปนิพพานได้ เราก็รู้จักทำลายกิเลสที่หยาบภายนอกเสียก่อนด้วยศีล เมื่อศีลเราดี รักษาศีลดีแล้ว จิตของเรามันก็ตั้งได้มั่นเป็นสมาธิเป็นฌาน เมื่อมีฌานเมื่อไหร่ ญาณก็เกิดขึ้น เมื่อมีญาณเกิดขึ้น วิชาก็มีขึ้น เมื่อวิชามีขึ้นปัญญาก็มีตามมา เป็น สืบเนื่องกันอย่างนี้ ให้เราเข้าใจให้ถ่องแท้ ไม่ใช่จะไปดันใช้หมีให้ไปถึงพระนิพพานมันดันไปไปหรอก จะข่มเอาข่มเอาจนว่าบางคน เอานั่งเอาทั้งวันทั้งคืน หลับนอนเล็กน้อยมันนั่นเบียดเบียนตนเอง ผิด คราวนี้บางคน มีเหมือนกันเคยเมื่อก่อนเคยได้ยินเดี๋ยวนี้ไม่ได้ยินแล้ว ว่า ที่ต้องกวาดขยะหรือทำกิจของสงฆ์บูรณะ กุฏิวิหารอะไรต่างๆ ทำกิจกรรม เพราะว่านั่นเบียดเบียนตนเองเหมือนกัน ทำให้ตนเหนื่อยอยู่ เอาเอาไปโน่น ทีนี้เราดูในข้อวัดปฏิบัติของพระเจ้าบัญญัติไว้หรือเปล่าล่ะว่ามีหรือเปล่า มันมีทางนั้น กวาดลานโพ กวาดวัดกวาดลานโบสถ์วิหารต่างๆกุฏิ บริเวณวัดทั้งสิ้น มี มันมีดังนั้น แต่จนกระทั่งว่าที่เรียกว่าฐาน หรือส้วมก็ยังต้องทำความสะอาดให้สะอาด ฉะนั้น พระผู้ปฏิบัติธรรมแล้วไปดูที่ส้วมได้เป็นเครื่องพิสูจน์ ถ้า ไปดูที่ส้วมแล้ว มันยังเลอะเทอะสกปรก ก็ไม่วางยังหนามาก เป็นกฎธรรมชาติอันหนึ่งอยู่ ที่ธรรมะนี่ ที่มันเป็นไป คือถ้าภายนอก มันสะอาดได้ ภายในของเราคือจิตก็สะอาดได้ แต่ถ้าภายนอกมันยังสกปรก รกรุงรังแล้วข้างในจิตของเรามันก็เป็นเช่นนั้น มันรกรุงรังอยู่นะ เพราะว่าการที่จะเห็นข้างนอกคือเป็นวัตถุ มันเรียบร้อยสะอาด หรือไม่ตามันเห็น อินทรีย์ตาเห็น เมื่อตาเห็น จิตสั่งหรือไม่ ว่าให้ทำเสียที่สกปรก ให้ขัดกวาดชะล้างเสีย เช่นขี้หมาขี้ไก่อะไรเหล่านี้ ชะล้างเสียให้มันสะอาด นะ ทำอย่างนั้น ไม่ใช่เบียดเบียนตนเอง โกยขี้หมาเรียกว่าเบียดเบียนตนเองไม่ได้ นำรักษาความสะอาด บางคน ท่านจิตต้อง มีนิสัยไปข้างทนาย เลยตอบขัดแย้ง วินัยของพระเจ้า มีไหม หรือขัดขัดแย้งในธรรม การทุกคน เมื่อมาถึงวัดแล้ว จิตใจต้องเป็นคนวัด จริงอยู่เมื่ออยู่วัด เราต้องประกอบอาชีพก็จิตใจ ในต้องประกอบ ต้องอยู่กับอาชีพที่ตนกระทำ ต้องคิดต้อง สึกตรองต้องหา วิธีการเพื่อจะให้ผลเกิดขึ้น เป็นธรรมดา แต่เมื่อออกจากบ้านมาสู่วัด ตอนนี้ ต้องวางวัตถุกรรมไว้เสียที่บ้าน จะเอาเข้ามาวัด ถ้าเอาเข้ามาวัดแล้ว เรานั่งปฏิบัติธรรมอยู่ มันคิดถึงลูกมันคิดถึงหลาน มันคิดถึงบ้าน มันคิดถึงสามีคิดถึงภริยา คิดถึงบิดามารดา อะไรยุ่งหมด นี่ เป็นบางคนจะมาวันชุมนุมเสร็จมีเหมือนกันทางบ้านเดือดร้อน เกี่ยวกับเรื่องผิดพลาด ในการกระทำของตนเองนั่นแหละ ของครอบครัวนั่นแหละ ถ้ามาไม่ได้เลยก็สั่งว่านั่นแหละเอามาเถอะ เวลาทุกข์แล้วมาเถอะ เวลาไม่ทุกข์ไม่ต้องมาก็ได้ โดยมากก็เป็นส่วนใหญ่เป็นเช่นนั้น ที่พบพบ เวลาทุกข์หนักๆแล้วก็มาไม่ จะแก้ไขอย่างไรดีหลวงพ่อก็แนะนำให้ทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น พอแก้ไขได้ หมดเรื่องหมดราวดีสบาย อ่าไม่ต้องมา เป็นคนที่ถึงจะขับติดคุกติดตารางตลอดชีวิตหรือทหารอย่างนี้ เคยเข้ามาหามา ช่วยปัดเป่า ก็ไม่ได้ทำคาถาอาคมอะไรก็ช่วยเหลือไป ตามที่จะให้ได้ ตามที่จะทำได้โดยเมตตา ก็มีพรบ้างอะไรบ้างช่วยช่วยกัน พ้น พ้นได้ พ้นแล้วจนบัดนี้เห็นหน้าหนเดียวอย่างนี้เหมือนกัน นั่นแต่เวลาจะ มันจะตายไม่ตายแหล่ทั้งมา ฉะนั้นวางไว้ที่บ้านเสีย ทุกสิ่งทุกอย่าง ความทุกข์ใดๆเมื่อมาถึงวัดแล้ว เรียกว่ามาถึงบ่อที่มีน้ำบริสุทธิ์แล้ว ก็รีบตักเอาตวงเอา เก็บไว้เป็นเสบียงจะได้เดินทางไป โดยสะดวก ไม่ยากเย็นลำบากนักจบเพียง